ออกแล้วพี่มันออกแล้ว
นี่เข้าบ้านนี่แล้ว
หน้าผมเนี่ย เจ็บมาก
วางไปพี่
ดาวเพื่อนมาเพื่อนมา จะตายจะตายโดนไปเม็ดหนึ่งแล้ว ขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวยิงโดนเม็ดเดียวก็ดาวแล้วนะ นี่ฝั่งผมมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านพี่รวยอยู่ในบ้านหลังพี่ โอ้โหพี่
ดาวคู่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 
โอเค ไปมีตัวไกลนะเดี๋ยวมาร์คให้
มันดาวแล้วพี่ชายเข้ามาหน่อยดิ
เข้ามาชุบหน่อยเบอร์สี่เบอร์สี่
ถึงแล้วปะ
ชุบได้ชุบชุบชุบพลังก่อนชุบพลังก่อน
เข้ามาชุบผม
ตั้งตั้งวอลปิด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 ให้ผมก่อนได้ไหมข้างหน้า
พอดีมาอ๋อตามมาจากช่องพี่รวยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ตั้งวอลปิด ตั้งวอลปิดแล้วโอเคสวยชุบพลังเข้ามาชุบผมก่อนนะครับ
โอ้
เฮ้ยมีตัวมีอีกมีตัวมีอีกด่วนเลยด่วนเลย ออกมาตั้งวอลปิดทีนึง
เองไปชุบเลยนะพี่ขอพันยาก่อน
มีตัวมามีตัวมา ปิดเฮียเลยครับเนี่ยปิดกูหมดเลย
ต่อต่อต่อพี่
ล่างล่างเก็บเสียงกันนะ
มาหาแล้วพี่
มันบวกกันนะมันบวกกันนะมันตั้งไอ้วอลกันอยู่ เฮ้ยฝั่งนี้มาว่ะเฮ้ยเฮ้ย airdrop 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 airdrop
เพื่อใครเอาซองกงกันปะผมอยากเล่นซองกง
ไปตรงนั้น
airdrop
โอ้โห
ฮะ
เอส อี
แม่งทุก
นี่ airdrop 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 หน้าผมมีตัวนึงเก็บ airdrop ไปละ
เล่นโอไลออนไม่ได้เฮีย
ตัวเดิมเลย
เล่นยากจัดบนเขา
อยู่ในบ้านฟ้าขาวเนี่ยหน้าผมเนี่ย
ลองเล่นลองเล่นซองซองกงเหรอ
พี่เลยไปตู้ไหนพี่เลย
เชี่ยมันหนีแล้วเนี่ยวะ
เดี๋ยวผมไปชุบให้
ตู้มันมีตัวนั้นอ่ะ
พี่ไว้บ้างไปผมชุบเอง
ไม่ผมไปเองไปเองผมจะเอาแต้มด้วย
ใจเย็นนะพี่แฟดไปได้แฟดไปก่อน
เดี๋ยวไปนึง
เจอเมื่อกี้โดนไอ้เหี้ยผัวเมียยิงมึงเจอกูท่านขุนมาละ
เหลี่ยมจังวะไอ้ตัวนี้แม่งเหลี่ยมจัดเลยวะ
มึงไปลงทันมันดิไอ้เหี้ยมึงจะไปลงทันมันดิ
เดี๋ยวจับไป จับผัวมันไปขึงแล้วจับเมียมันไปเคี่ยนให้เข็ด
ตามไปตาม
ดาวดาวดาว
อุ้ยเหี้ยพี่ตรงนี้เต็มเลยว่ะคิดว่าไงวะ
Double kill.
เยอะเยอะบวกบวกกันอยู่นะบวกอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมัน
ขึ้นมาเดี๋ยวอยู่ไหนข้างบนน่ะ ข้างบนเหรอข้างบนเหรอ
เออมันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่
บวกกันอยู่
อุ้ยเหี้ยแม่งยิงผม พี่มันแฟดไปหาพวกพี่แล้วอ่ะ
แปดสิบแปดสิบพี่ไว้
ปืนไกลไม่มีว่ะต้องยัดอะ
เดี๋ยวเราจะตามถึงละ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น
เอาหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเหี้ยโดนหัวไม่ดาวยึดแม่ปืนมันบูดจังวะ
Triple kill.
หมดตีหมดตีหมดตีแล้วหมดตีแล้ว
เฮ้ยผมยิงโดนหัวไม่ดาวอ่ะเชี่ย กูยิงอย่างตึงฮะเฮ้ยพี่หลังเข้าพี่ช่วยไอ้วอลผมได้ไอ้วอลพี่ ไอ้วอลฝั่งนู้น ของมาผมสวย
โอ้ยไม่มีวะ
ไอ้วอลหน่อยวอลหน่อยวอลหน่อย
แต่ว่ามันก็
อ่ะหลังหลังหลังเข้าหลังเข้าเข้าหลัง
ไม่เห็นละ
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียว
จุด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  ห้าวจังวะอุ้ยหัวแตก เอ้ยหลังหลังเข้าจริงเลยตอนเนี้ยหลังเราเลยอะตรงเดิมเลยตรงที่มันมันออกมาเนี่ยข้างหลังเราใกล้ๆเราเนี่ย โดนใบไปแล้วนะตัวหัวก็ตาย
เฮ้ยเราออกจากตรงนี้ก่อนได้ป่าวะ
มันออกไปไหนไม่ได้ต้องเล่นกับมันหน่อย
พี่กลัวหลังไอ้ตังต้องรู้หลังมานะเดี๋ยวกูเล่นข้างหน้าเอง
ไอ้วอลก็หมดอีกกู อุ้ยเมีย
สวัสดีครับ
เอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
พบศัตรูแล้ว
หน้าผมเลยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วมึงทำเชี่ยอะไรครับ โดนไปครึ่งหลอดหน้าผมเลยโดนไปครึ่งหลอด จะตาย จะตายจะตาย
เฮียล่วง
ขอเม็ดเดียว ยิงให้โดนยิงให้โดนก็พอยิงให้โดนก็พอสวยครับนั่นแหละ
มีตัวนั้น
ตะเอ้ยพี่รวยพี่รวยพี่รวย
เฮ้ยเฮียค้าง เอาจอค้างจอค้างจอค้าง
เอ้าใครมายิงกู ตรง mark เลยอะหลังไอ้วอ
เฮ้ยจอเป็นเฮียอะไรเนี่ยแม่
เฮ้ยไม่ตายวะ
ผมไม่มีกระสุนซองอ่ะ
นี่กับตังเลยไปช่วยตังเลยเดี๋ยว เออตัวนั้นแหละเคซี่เบอร์สี่ หน้าตังเนี่ย เฮ้ยสองตัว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 ตังตังตังสองตัวน้องน้องน้องอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
เฮ้ยซองชาร์จไม่ไหว
สวย
เมื่อกี้ผมก็มาเกิด
เฮ้ยแล้วมันมาทำอะไรกันตรงนี้วะเหมือนเมื่อกี้เลยอะโรงงานอะมันมาทำอะไรกันวะ
หมดปะวะ
พบศัตรูแล้ว
ที่อื่นมีเยอะแยะแม่งมาทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย
ไม่ไหววะซองไอ้ที่นี่ไม่ไหวเฮ้ยคาสามมาโห
นะ stream ดึกจังวันนี้ครับผมนะอ้าวมี challenge ครับผมถึงตีห้าครับนะถึงตีห้าครับผม
มันแปดออกเหรอวะ
ผมไปชุบนู่นให้
แฟนออกแล้วมันไม่อยู่แล้ว อะไรอยู่กูยังไม่ได้พันยาลงมาลงมายิงเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูสู้แค่อะไรกูวะ กูพันยาไม่เต็มร้อยสักทีเลย สู้สู้
สวัสดีครับคนที่ดูอยู่ บอดวะไอ้เหี้ยไม่นิ่งจังวะ
เอา
เฮ้ยเราเราไปอยู่ที่ตู้ชุบก็ได้ว่ะตังเราไปรวมตู้ชุบไหม ตู้ชุบมีตัวฮัลโหล
เอ้ยมีตัวมีตัวมีตัวตัวเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่ ลงที่เดิมเลยเนี่ยลงที่เดิมที่เราบวกกันเลยตัวเกิดใหม่อะ ที่เดิมเลยที่เดิมเลยครับ โอ้ศพเดิมด้วย โอ้โหมึงนี่โคตรสุดเลยเป็นไรกับตรงนี้วะเอามาที่ตัง
มันอยู่นู่นไม่ใช่เหรอพี่
กูหลังที่อ่ะ
มันบินลงไปล่างต่อมั้ย
ไปไปตีนขึ้นไอ้น้อง
เจ็บเจ็บเจ็บพี่
น้องน้องน้องมีชิปปะ
ไม่มีไม่มีพี่
เอ้ยมันนอนกลนดังไงวะ
โอ้ยเฮียตกตะลือตกบ้าน นะสวัสดีน้องเอสคลายนะเอสคลายด้วยนะสวัสดีรอบดึกครับทุกคน ว่าคนดูหลับใน stream กูไปเยอะแล้วเนี่ย
บ้านเป็นตัวฮัลโหล
พี่พี่พี่ซ้ายซ้ายตรงหุ่นสลิงมา
เห็นแล้ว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 ต้องกล่องต้องกล่องต้องกล่อง
น้าผมน้าผมพี่ เข้าบ้านละ
วิ่งยาวิ่งยาไม่ได้เข้าบ้านนอกบ้าน
ว่าไงล่ะแม่สาวน้อย แล้วใครขับรถ
ใครปล่อยสาวมาวะเนี่ยไม่ดูแลสาวเลย ไม่สูแม่งใจร้ายยังไม่ดูแลสาวเลยว่า
อ้าวแล้วคนขับรถไปไหนอะ
เนี่ยจอดอยู่ข้างหน้านี่ เฮ้ยมึงทำควยอะไรอ่ะ เฮ้ยวอลไม่มี
พี่
หมดยังไง
ดาวดาวคู่ดาวคู่
อุ้ย
Quadra kill.
ชุบได้ไหมตัง
โอ้ย
เฮ้ยชี้จากไหนยิงวะน่ะ
ไปไปตู้คนดิพี่
ไม่มีเหรียญอะไรไม่มีเหรียญอะไรไม่ใช่
มีขึ้นแดงขึ้น
ศพผมมีพี่ศพผมอะ
ยังไม่ได้เก็บของไง
น้อง
เก็บเหรียญไม่ชุบก่อน
เอ็งจะวิ่งหรือเอ็งจะขึ้นรถ
จิบหายแล้ว
รถจะมองไปจุบโอ้ยพี่
เฮียโอ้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 ยเฮียเกาะสามกูเป็นโจ๊กเลย
ไอ้
ว่ากูฉลาดไหมตังดู ฮะ
ไอ้วอก่อนพี่ไอ้วอก่อน
Thanks for the follow.
ขึ้นรถน้อง
ไอ้วอล้อมพี่ด้วยไอ้วอล้อมไอ้วอล้อมพี่ด้วย
เฮ้ยค้างค้างค้าง
ไปไปไป
ขึ้นมาเอาไอ้ตรงที่เดิมเลยดิที่เดิมมันยิงผมเมื่อกี้
โอ้เชี่ย
ลงไปศพเดิมทันโลเนี่ยใครพี่เลยเก็บยาผมไปวะ